วันนี้นะครับเสนอในเรื่อง ร่ำรวยไม่แพ้ใคร ชายคนหนึ่งมักคิดว่าตัวเองไม่เคยโชคดีเลย ทำไมถึงไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นสักที และชายหนุ่มก็ชอบทำหน้าเครียด และชอบกระทำตัวเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากความคิดลบๆในหัวเขานั่นเอง วันหนึ่งมีคุณตาที่อยู่ข้างๆบ้าน ได้สังเกตพฤติกรรมชายหนุ่มมาสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้จึงมีโอกาสได้ถามชายหนุ่มไปตรงๆว่า อ้าวพ่อหนุ่ม ท่าทางเองดูไม่มีความสุขเลยนะ คือว่าผมไม่เข้าใจเลยครับ ทำไมผมถึงไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาสักที เห็นคนอื่นเขาซื้อรถใหม่ บ้านหลังโตๆ ผมก็เลยอยากมีบ้างนะครับ ชายหนุ่มตอบ จนเหรอ ไม่ขนาดนั้นมั้ง ความจริงนะเองก็ร่ำรวยไม่แพ้ใครนะ จะเป็นไปได้อย่างไรครับ คุณลุง อ้าว ถ้าตอนนี้ข้าขอสับแขนเองไปสักข้างหนึ่ง และให้เงินเอง10,000เองจะเอาไหม พูดเป็นเล่นนะลุง ใครจะไปยอมล่ะครับ ก็นั่นน่ะสิ ทีนี้ข้าขอควักดวงตาของเองมาสักข้างหนึ่ง แล้วก็ให้เงินเองไป100,000เองจะเอาด้วยไหม ไม่เอาหรอกครับลุง ถามอะไรแปลกๆ ถ้างั้น ตอนนี้ฉันจะทำให้เองแก่ เป็นคนแก่อายุตอน 80 ในชั่วพริบตา แต่เองจะได้รับเงินไป1 ล้านบาท เองสนใจไหมล่ะ ก็ไม่มีทางเช่นกันครับลุง ผมไม่เอาหรอกครับ ผมไม่อยากแก่ อ้าว สุดท้ายแล้ว ถ้าข้าจะให้เองตายไปตอนนี้เลย แต่เองจะได้เงินไป10 ล้าน เองจะปฏิเสธหรือเปล่า โธ่ลุง ไม่เอาหรอกครับ ถ้าผมเอา ผมก็คงไม่ได้ใช้เงินหรอกลุง ชายหนุ่มตอบคำถามคุณลุงทุกข้อแบบไม่ลังเล ก็นั่นนะสิ เอ็งลองคิดดูแล้วกัน เห็นไหม เอ็งมีทรัพย์สินมูลค่าเป็นสิบสิบล้านอยู่กับตัว แล้วเอ็งคิดว่าเอ็งได้บริหารจัดการทรัพย์สินเหล่านั้น อย่างรู้คุณค่าแล้วหรือยัง แบบนี้จะมาบ่นได้ยังไงว่าจน คุณลุงชี้แจงด้วยรอยยิ้ม ชายหนุ่มนั่งนิ่ง ก้มหน้ามองดูตัวเอง ด้วยความครุ่นคิด แล้วความเข้าใจในคุณค่าของตนเอง ก็เริ่มประจักษ์ชัดเจนขึ้นมา เขาจะรู้คุณค่าของสิ่งอื่นได้อย่างไร หากเขายังไม่รู้และเข้าใจในคุณค่าของตัวเองเลย ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี และขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ